นี่ครับผม รังสวยครับพี่น้อง กำลังเต็มเลยครับผม ดูก่อนน้ำครับผม ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูผึ้งกันอีกครับผมเมื่อตะกี้ผมไปหา ไปไกลเลยครับพี่น้องแต่ว่า ไปเจอหนึ่งรังครับผมอุตส่าห์ตามครับที่ไหนได้ครับไปอยู่ต้นขนุนของเขานะครับผมอยู่ในบ้านนะครับ ไม่สามารถจะตีถึงเขาได้นะครับผมก็ไม่ได้เข้าไปขอตีอะไรครับผมก็คิดว่าเขาคงจะไม่ให้ตีนะครับผม ถ้าเขาให้ตีคงน่าจะมีคนอื่นตีไปนานแล้ว แต่ก็มาเจอลุงคนนึงครับเมื่อตะกี้แล้วก็ลุงบอกว่าเจอว่า แต่แถวนี้ไว้หนึ่งรังนะครับผมเดี๋ยวจะมาหาดูครับว่าอยู่จุดไหนครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เดินหา แถวพุ่มไม้นี้ไปก่อนนะครับผมอยู่บริเวณนี้ครับคุณลุงมาตัดหญ้าเจอไว้ครับพี่น้อง ต้องไปหาดูครับ ไม้สวยๆเลยครับผมดูครับกิ่งแต่ละกิ่ง นี่ครับผมกิ่งแบบนี้สวยๆทั้งนั้นนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับผม อยู่บริเวณนี้นะครับผม ต้องหาดูครับผม อยู่ต่ำติดดินเลยครับพี่น้อง ถ้าคุณลุงแกไม่โกหกก็น่าจะได้ตีครับวันนี้ นี่นะครับพี่น้องครับผมคุณลุงบอกว่า อยู่ใกล้กับสวนยางสวนเล็กนี้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินหาอยู่ครับพี่น้อง น่าจะอยู่บริเวณนี้แล้วครับผม ไม้นี้ไม่กี่ต้นครับผมน่าจะหาไม่ยากนะครับ โอ้โหไอ้น้ำเกี่ยวครับพี่น้อง ยังไม่เจอครับพี่น้องครับผมเดินกันมาในทุ่งนาแล้วครับผม น่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับผมริมนี้นะครับ จะบอกว่าอยู่ต้น กรอบนะครับพี่น้องก็น่าจะเป็นต้นนี้แล้วครับผม ข้างหน้าเลย มีหลายต้นอยู่ครับพี่น้อง เราก็คอยดูนะครับผม นี่ครับผมวันนี้ก็สิ่งที่จะทำกรุ๊ปก็หาไม่ยากครับผม วางแง่งนะครับผมแต่ว่ามันก็อันตรายเหมือนกันครับผม ถ้าเกิด หมดไฟเกิดตกลงไปก็ อาจจะลุกลามไปไกลนะครับผม <laughs> โอ้ พี่น้อง ท่านใดที่ตีผึ้งในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องไฟป่ากันด้วยครับพี่น้องครับผม ตีติดก็ดับครบให้สนิทนะครับผม อย่าให้ ก็ประนามว่าปลานตีผึ้งทำให้เกิดไฟป่านะครับพี่น้อง โอเคครับผม ดูหนาดูกันก่อนนะครับพี่น้อง เจอแล้วครับพี่น้อง ยังไม่ใหญ่มากเลยก็โอเคนะครับ ก็ตามติดดินนะครับพี่น้อง นี่ครับผม น่าจะเกบ้างแล้วครับผมเดี๋ยวตัด ลุยกันเลยครับพี่น้อง ใช้เป็นฟางแง่งกับใบกระตินนะครับผม ไม่ค่อยติดนะครับ เริ่มก่อนแล้วครับพี่น้อง นี่เลยครับผม ดูครับผม รังสวยครับพี่น้อง กำลังเต็มเลยครับผม ดูก่อนน้ำครับผม โอ้โหน้ำมีนิดเดียวครับผม แต่ตัวมันสวยครับ โอ้โหน่าเสียดายครับผม ไม่มีอะไรครับผม ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับพี่น้อง ขาวๆสวยๆครับผมแบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้จะเป็นตัวห่อนที่สวยมากนะครับกำลังต่อรังอยู่ครับ โอ้ตัวห่อนไปกินแล้วกันนะครับพี่น้องเพราะว่าน้ำมีหน่อยเดียวครับผม ไม่ลีลาครับพี่น้องครับผมตัดครับผมนี่ครับพี่น้องครับผมดูครับรังนี้ สวยๆแล้วครับ มีแต่รังนะครับพี่น้อง ไม่ได้มีก้นหัวน้ำอะไรกับเขานะครับผมนี่ครับผมก้นหัวน้ำ น้ำมีนะครับผมแต่ว่าจะโปครับผมเกสรมีนิดเดียวครับ ขอตัวมันเอาไปกินนะครับพี่น้องนี่ก็ จะบ่าย 2แล้วครับผมมาตั้งแต่10 โมงนะครับ ลีลาครับ เกสรครับพี่น้องนิดเดียวครับผม วางไว้ก่อนครับ ตีผึ้งทำไมเอาน้ำหวานได้ไหมพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมหน่อยเดียวครับพี่น้อง มันก็กินจังครับ <laughs> เราก็ดึงออก ออกอย่างเงี้ยแล้วครับ ใส่ไว้ก่อนครับผมนี่ครับน้ำหวานครับพี่น้อง จะขอตัวมันด้วยนะครับผมต้องไปกินนะครับผมทำเมนูกิน อย่าว่ากันครับผมเพราะว่าทางนี้มัน อยู่ใกล้บ้านนะครับผมต้องเอาหมดนะครับ ตัวมันเป็นสวยๆแล้วครับ จะโดนขาตัวเองไหมนะครับผมเฉือดบนขาตัวเองเลยครับ เป็นครับผม แผ่นนี้เต็มสวยๆแล้วครับหนักปึ๊ดแล้วครับเป็นกิโลแล้วครับผมแผ่นนี้ นี่ก็หนึ่งเป็นนะครับผม ได้ตัวหอนครับรังนี้ นี่ปลาไปตำขี้ผึ้งครับพี่น้อง ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูกันที่รถนะครับผมเนื่องจากอากาศมันร้อนเดี๋ยวต้องดับกบ ก่อนนะครับผมกันกวยจะกิน สวนของเจ้าบ้านก็ได้ครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวไฟก็ต้องดับให้สนิทนะครับพี่น้อง เราจะพาไปดับ ในที่ที่มันอาจจะเกิดไฟได้ครับ บ้าครับผม <laughs> เราเล่นครับ ต้องแกะเชือกออกนะครับผมแล้วก็ดับนะครับ ถ้าไม่แกะเชือกออกนี่อาจจะไม่ดับนะครับพี่น้อง แล้วก็เอานี่ครับผมแกะอย่างนี้นะครับ ต้องให้ดูชัดนะครับว่าดับนะครับพี่น้อง จุดนี้ไม่มีที่จะลามได้นะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผมดับแล้วครับผม ไม่มีควันแล้วนะครับผม ถ้าเกิดกวยขึ้นมาก็ไม่ใช่ผมแล้วนะครับผมเพราะมันดับไปแล้วครับพี่น้อง เดินทางกลับที่รถก่อนครับพี่น้องร้อนครับผมอากาศครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผมกลับมาถึงรถแล้วครับผม เดินมาแดดร้อนมากเลยครับผมดูครับผม หญ้านี่ตายหมดแล้วครับพี่น้อง อยู่ใกล้กับสวนปาล์มนะครับผมสวนปาล์มของน้าที่ผมมาตุ้งเบ็ดอยู่นะครับพี่น้อง ไม่ค่อยมีน้ำหวานนะผมเขตนี้ครับผม นี่ครับผม มีนะครับผมแต่ว่า มันโฟด้วยครับผม ผมว่าประมาณ1 ขวดฉลามน่าจะได้ครับพี่น้อง <laughs> ขวดกระติ้งขวดฉลามนะครับผม ก็พอได้กินนะครับแต่ว่านี่ครับผมตัวนี่ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผมตัวมันไม่เสียเที่ยวนะครับวันนี้ครับผมเมื่อ วันก่อนที่ผมไปตีต้นนุ่นนะครับผมต้นนุ่นต้นสูงนู้น ต้นไม่ได้นะครับผมแต่ได้น้ำนะครับยังดีที่ได้บ้างนะครับผม นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถึงจะไม่ได้น้ำแต่ว่าอย่างน้อย ก็มีตัวหนมา3เป็นนะครับผม นี่ครับผม ขอหมดนะครับรังนี้ครับผมนี่ครับผมเป็นกลางนี่จะสวยมากครับผมพี่น้องเต็มเลยครับเป็นกลางแต่อาจจะเกสักนิดแล้วครับผมแต่ว่าใช้มีดปาด เกาะตัวก็ออกมาได้ครับผมตั้งเกแบบนั้นนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผมก็ได้ ก็ดีกว่าไม่ได้ครับผม ได้นิดได้หน่อยครับผม คลิปนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับผม ได้แค่รังเดียวครับวันนี้ครับผมไปหาเจอครับแต่ว่า อยู่ในที่ของคนอื่นก่อนนะครับซึ่งไม่สามารถจะตีได้ครับผมผมก็ไม่รู้ว่าจะตีได้ไหมว่าแต่ว่าผมก็ขี้เกียจก็ไปตามของเขานะครับผม เลยตัดปัญหามากลับรถมาเจอคุณลุงคุณลุงบอกว่าให้มาดูผึ้งครับผมก็มาเจอครับผมแต่ว่ามันไม่มีน้ำครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ลาเพื่อนๆกันไปเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณที่คอยรับชมและติดตามช่องของพรานไลท์มาตลอดนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ